สวัสดีจ้าแฟนคลับที่รักทุกๆท่าน สวัสดี FC ที่น่ารักของสาวดำทุกคนนะคะ อากาศดีค่ะ แต่ว่าหนาวเย็นเย็นมาก เย็นจนมือ ไอ้กำไม่ลงเลยค่ะ นะคะ เย็นจนมือกำไม่ลงเลยท่านผู้ชมโอ้ย แต่ก็ยังดีนะคะที่ไม่ลมนะคะ ยังดีที่ไม่ลมค่ะโอ้ยถ้าลมนี่ ก็คงจะหนาวมากกว่านี้ท่านผู้ชม <laughs> นะคะ สาวดำกำลัง ไปตลาดนะคะ ค่ะ วันนี้ตั้งใจจะไป ซื้อ ตั้งใจจะไปปล่อยปลาก่อนนะคะ ไปปล่อยกบปล่อยเต่าปล่อยปลาปล่อยทุกปลาที่สาวดำเจอค่ะ เพราะว่ายกเว้นปลานิลนะคะ ปลานิลก็สาวดำก็ขอ เอาไว้ ทานก่อน แต่ว่าไม่ใช่ว่าคือขอเอาไว้ทานเป็นอาหารเนี่ย ปลานิลนะคะ แต่เป็นปลาที่เขา ไม่หายใจแล้วนะคะ ที่เขาเอาออกวางไว้อะที่เขาเอาออกวางไว้กับ เอาออกวางไว้กับข้างๆไอ้นี่เขาอะค่ะข้างๆไอ้ อะไรนะกระมังเขาอะกระมังที่เขาใส่ ปลาสดๆอะ <laughs> นะคะ ต้องเอาที่เขา นั่นไว้ ถ้าจะเอาทำเองนะคะ ถ้าไม่เอาทำเองก็จะไปซื้อที่เขาทอด หรือเขานึ่งไว้แล้ว แต่ได้เฉพาะปลานิลค่ะ ปลานิลปลาทูนึ่ง ปลาทูนึ่ง แล้วก็ ไข่ แล้วก็ ปลาหมึก กุ้ง นะคะ แล้วก็น้ำพริกป่นปลาร้าน้ำพริกป่นปลาทู น้ำพริก ผงที่ตำใส่กับ เนื้อปลาที่เรา ย่างไว้ก็คือมีก็ สมัยก่อนนะเนาะพ่อแม่ท่านทำไว้นะสมัยทุกวันนี้ก็ ต้องให้สั่งเขาทำให้นะคะ แล้วก็ผักสดผักลวก ผักชอบทุกผักค่ะท่านผู้ชม สาวดำก็เสร็จแล้วหลังจากนั้นสาวดำก็จะมาซื้อ นะคะมาซื้อ แม็กปิด ปากปิดจมูก ซื้อเป็นของพระสงฆ์นะคะวันนี้จะมาถวายพระบ้านนะคะ ก็มีแม็ก นะคะสีพระบ้านนะคะเพราะว่าพระป่าพระธุดงค์กับพระบ้านก็จะใช้สีไม่เหมือนกันนะคะ ก็จะมีผ้าแม็กปิดปากแล้วก็ถุงเท้า นะคะถุงมือถุงเท้า หมวกนะคะ มีหมวกมีแม็กถุงมือถุงเท้าแล้วก็ผ้าไตรจีวร เป็นชุดนะคะ สาวดำก็ ไม่ทราบหรอกค่ะว่าพระท่านมีอยู่กี่องค์นะคะมีกี่รูปนะคะก็ไม่ทราบ แต่ว่าสาวดำก็ ตั้งใจ จะจัดมา5 ชุดนะคะ5 ชุด ก็จะไปหา หลวงพ่อหรือหลวงปู่ที่วัดนะคะ ก็ถ้าหากว่าท่านมีไม่ถึง5 รูป สาวดำก็จะเอาไปถวายอีกวัดอื่นนะคะวัดที่ ก็จะถามท่านนะคะเพราะว่าทุกวันนี้พระที่อยู่ประจำที่วัดแต่ละหมู่บ้านเนี่ยจะมีไม่เยอะค่ะท่านผู้ชม พระแต่ละหมู่บ้าน ก็จะมีบางหมู่บ้านก็มีพระอยู่รูปเดียวค่ะ <laughs> บางหมู่บ้านก็มีอยู่2 รูป ไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะคะไม่ค่อยมีพระนะคะ ตามที่สาวดำนั่นสมัยสาวดำเป็นเด็กน้อยนี่โอ้ยสมัยก่อนเนาะท่านผู้ชมเนาะสมัยก่อนพระนี่ โอ้ย10 รูป10 กว่ารูปเลยแหละสมัยสาวดำเป็นเด็กน้อยไปใส่บาตรนี่นะคะ พระแต่ละหมู่บ้านเนี่ยสาวดำชอบไปใส่วัดโน้นบ้างวัดนี้บ้างไงชอบ <coughs> ไปใส่สมมติว่าใส่ขอโทษจะ <coughs> โอ้ยตอนเช้าๆก็ชอบ <coughs> คันคอค่ะขออนุญาต ดื่มน้ำสัก เป๊กก่อน เฮ้ยไม่ใช่สิขอโทษค่ะดื่มน้ำสัก อะไรเหรอสักคำสองคำตี <laughs> ในรถสาวดำก็จะมีน้ำติดตัวตลอดเพราะว่า พอน้องโตโต้เขา ก็จะดื่มน้ำนะคะเอาแก้วกาแฟใส่ตรงที่ไอ้นี่แหละไอ้ที่กลมๆไอ้ที่เขาทำมาให้ติดรถเนี่ย นะคะ เขาก็จะ ดื่มเป็นประจำประจำตื่นขึ้นมาเอาขึ้นรถปั๊บเขาก็จะ ดื่มน้ำเลยแหละกินน้ำเลย <coughs> โตโต้ <coughs> ค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวนี้พระก็มีน้อยสมัยก่อนๆสาวดำนี่โอ้จะไป ตื่นขึ้นมาสาวดำก็จะก่อไฟนึ่งข้าวเสร็จแล้วก็จะไปเก็บผักตามริมรั้วสมัยก่อนนิยมผักไอ้นั่นอ่ะผักนินไอ้ผักตำลึงนะคะ ผักตำลึงผักกระเฉด ผักกระเฉดแล้วก็บางทีก็วิ่งออกไปนาน่ะไปเก็บผักบุ้งค่ะ เอามาลวกเอามานั่นไว้แล้วก็ใส่พาข้าวไว้แล้วก็ตำคั่วพริกแล้วก็ตำ ก็จะใส่ถ้วยเล็กๆแล้วก็เอาข้าวเหนียวนึ่งแล้วใส่จานแล้วก็แปะกับ ถ้วย จานข้าวแล้วก็ไปนู่นนะคะไปวัดก่อนถึงจะไปกลับมาถึงจะไปโรงเรียนนะคะ โรงเรียนนี่ไม่ได้เลยค่ะสาวดำนี่จะไปใส่บาตรทุกวันถึงไปโรงเรียนตั้งแต่สมัยเป็นเด็ก นะคะ ถึงว่าสวดมนต์นี่สวดได้หมดนะคะสวดได้หมดตั้งแต่ นู่นนะคะตั้งแต่เป็นเด็ก <laughs> นะคะ ก็ทีนี้สาวดำก็ตั้งใจอย่างนั้นแหละค่ะก็จะไปจัดให้เรียบร้อยวันนี้ค่ะกำลังไปค่ะ กำลังไปเนี่ยเสร็จแล้วก็จะไปนู่นแหละค่ะไปวัด พอมาถวายสังฆทานเสร็จแล้ว แล้วก็ ที่ ถ้าเหลือถ้าไม่เหลือก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าเหลือพระเหลือจาก อาจจะมีพระอาจจะมีน้อยน้อยรูปอย่างเงี้ยสาวดำก็จะเอาใส่รถไปด้วย นะคะ ก็ใส่รถไปด้วยนะคะ เพราะว่าสาวดำก็ ไปที่นู่นก็ ไปถวาย น่าจะถามหลวงพ่อที่อยู่วัดที่สาวดำจะไปถวายท่านนี่ท่านก็คงรู้เนาะว่าวัดไหนมีพระอยู่กี่รูปกี่รูปก็จะไปถวายค่ะคือตั้งใจถวาย นะคะคือตั้งใจจะไปถวายสังฆทานกับวันนี้ เพื่ออุทิศกุศลผลบุญนะคะให้กับ บรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วนะคะจนมาถึงบิดามารดาของเรามาถึงตลอดทั้ง เทพยดาอารักษ์ทุกพระองค์ที่ปกปักรักษาตัวลูกอยู่ นะคะแล้วก็16ชั้นฟ้า15ชั้นดินเทพไทยเทวาทุกพระองค์และสัมภเวสีคือขาดไม่ได้สัมภเวสีเจ้ากรรมนายเวรนะคะ สรรพสัตว์ทั้งหลายนะคะ ลูกเลโต้วันนี้สาวดำก็เอาเมื่อวานนี้ค่ะเมื่อวานนี้สาวดำก็ไปสั่งทำรูปนะคะ ติดชื่อนะคะซึ่งเป็นหินอ่อนนะคะเพื่อที่จะเอามาติด ที่ ธาตุนะคะพระ เจดีย์เรียกเจดีย์บางคนก็เรียกเจดีย์บางคนก็เรียกธาตุนะสาวดำก็เอาไว้ที่นาค่ะ เอาไว้ที่นา ค่ะเพราะว่าสาวดำก็ออกไปอยู่ที่นาอยู่แล้วค่ะ เดี๋ยวจะถ่าย ให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะคะ ว่าสาวดำเอาน้องไว้ยังไงนะคะ ก็ บอกรายงานตัวให้ทุกๆท่านทราบว่าสาวดำอยู่ไหนทำอะไรบ้างจะไปไหนนะคะ ทีนี้สาวดำจะไป เสร็จทำทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ สาวดำก็จะไปที่วัด ที่วัด ถ้ำนาคาค่ะ ก็ว่าจะไป ขอนิมนต์พระน้อง จะพาพระน้องไปที่สำนักสงฆ์ขอนแก่น สาวดำเคยจะพาท่านไป2 ครั้งละค่ะ แต่ท่านก็ไม่ยอมไป แต่เที่ยวนี้ เห็น ชาวบ้านนะคะ ที่สาวดำโทรไปถามบอกว่าท่านก็ไม่สบายมาก ไม่สบายมาก พอท่านไม่สบายมากแล้วก็ เห็นลูกศิษย์ลูกหาท่านเล่าให้ฟังว่าก็มีคนที่จะเอาไปนะคะ แต่ท่านก็ไม่ไป แต่ท่านผอมมาก ท่านฉันไม่ได้นะคะ ผอมมาก ส่งรูปมาให้ดูเมื่อวานเนี้ยนะคะ ไม่ท่านไม่ได้ส่งนะคะ คือลูกศิษย์ลูกหาถ่าย แล้วก็ส่งมาให้สาวดำดูค่ะ คือท่านผอมมากๆเลยเหรอโอ้ยผอมมากจนสาวดำ ก็ตกใจเลยว่า โอ้ยนี่ว่าสาวดำมานี่ก็สาวดำมาหลายวันแล้วนะคะ สาวดำมาหลายวันแล้ว วันนี้ตั้งใจไปปล่อย ปลาปล่อยเต่าปล่อยกบนะคะ ปล่อยปลาไหลปลาดุก นะคะ ปลาช่อนนี่สาวดำไม่ได้เห็นนานแล้วนะคะ เพราะว่าปลาช่อนสาวดำก็ปล่อย ปลาช่อนปลาหมอ ทุกปลานะคะปล่อยหมดนะคะ แล้วก็ ปูสาวดำก็ปล่อยนะคะ ปล่อยหมดค่ะ ปลาหมอปลาหลดปลาไหลปลาช่อน นะคะ ปลา สลิดปลาอะไรพวกเนี้ยสาวดำปล่อยหมดค่ะ ปล่อยตั้งแต่นานแล้วนะคะ ไม่ใช่เพิ่งมาปล่อย ปล่อยตั้งแต่เป็นเด็กเป็นเล็กนู่นนะคะ <laughs> กบเขียดปล่อยหมดค่ะ <laughs> ปูก็ปล่อย แมงดาคือปล่อยทุกอย่างเลยค่ะที่ว่าที่เขาจะเอามาทำเป็นอาหารแล้วสาวดำเห็นเขายังมีชีวิตอยู่ก็สงสารเขาอย่างเงี้ยก็จะปล่อยมาตั้งแต่เด็กแต่เล็ก เรียกว่าจิตใจก็เป็นคน อ่อนน้อมโอบอ้อมอารีเป็นคนที่มีเมตตาทุกสรรพสัตว์ที่ว่าเขามีชีวิตนั่นแหละค่ะ เนี่ยสาวดำก็กำลังจะไป ค่ะ ไปปล่อย ปลาปล่อยทุกอย่างที่เราตั้งใจแล้วนี่ก็จะได้มาหา ซื้อ นะคะ มาหาบูชาเนาะใช้คำว่าบูชามาหาบูชา ผ้าไตรจีวรก็ไปที่วัดไปที่ไอ้ ร้านใหญ่ๆเขานั่นแหละค่ะ จะเลือกมาให้ครบ พระสาวดำก็จะมาถวายสังฆทานนะคะ พอถวายเสร็จแล้วก็จะไป วัดถ้ำนาคาค่ะ ไปวัดถ้ำนาคานะคะ แต่ก่อนที่สาวดำจะมา สาวดำก็ซื้อแบบนี้แหละค่ะ ก็บูชาแบบนี้แหละค่ะ ที่ร้านใหญ่ๆ เขาน่ะ ก็ไปถวายพระน้องพระหลานไปที่เรียบร้อย ทั้งถุงเท้าถุงมือ ถึงหมวกแม็กค่ะ ถุงเท้าถุงมือหมวกแม็กผ้าไตรจีวรนะคะ ซึ่งอันนั้นเป็นของวัดป่า เป็นของพระสายวัดป่าสายกรรมฐานนะคะ ก็เป็นอีกสีหนึ่ง พระบ้านก็เป็นอีกสีหนึ่งค่ะท่านผู้ชมจำไว้นะคะ บางท่านหลายๆท่านก็จะไม่ทราบนะ ไม่หลายๆท่านก็ขอให้เป็นผ้าไตรสบงจีวรอะไรผ้าอาบน้ำอังสะอะไรก็แล้วแต่ <laughs> ท่านก็จะ เราก็จะ ไปที่ตลาดเนาะไปให้เขาจัดให้ เป็นชุดเป็นชุดแล้วก็มาถวายพระเลยโดยที่ไม่รู้ว่าพระบ้านกับพระ กรรมฐานเนี่ยนะคะพระบ้านกับพระสายกรรมฐานน่ะนะคะ หรือว่าเรียกอีกคำหนึ่งเรียกอีกคำหนึ่งก็คือว่าเรียก พระป่า วัดป่าค่ะ <laughs> ไม่ใช่พระป่า <laughs> ขอโทษ วัดป่ากับวัดบ้านนะคะวัดป่ากับวัดบ้านจะครอง ผ้าไตรจีวรสีไม่เหมือนกัน ค่ะเมื่อก่อนสาวดำก็ไม่ทราบ นะคะ ต่อมาก็ มา ทราบเพราะว่าสาวดำนี่แหละซื้อไปหา บูชาไปหาซื้อผ้าไตรสบงจีวรไป ทำถวายสังฆทานอ่ะ ถ้าถวายสังฆทานนี่สาวดำจะชอบ มากก็คือผ้าไตรจีวรแล้วก็เอาอย่างดีเป็นชุดเลยค่ะทั้ง ผ้าทั้งอังสะทั้งผ้าอาบน้ำทั้งอะไรเนี่ยสาวดำจะจัดไปเลยค่ะแล้วก็ที่ขาดเสียไม่ได้ก็คือยาค่ะ ยาสาวดำก็จะไปหาเลือกเอาเลยมีทุกยา ค่ะ แล้วก็สาวดำก็จะซื้อกระมังใหญ่ ไปใส่ไปเลยค่ะจัดใส่เต็มกระมังนั่นแหละแต่สาวดำจะไม่เคยซื้อแบบที่เขา ทำไว้ ขายหน้าร้านนะคะเพราะว่า บางทีเขาตั้งไว้เป็นปี2ปี3ปีมันจะมีบางอย่างนะคะจะมีบางอย่างที่เสียใช้ไม่ได้อันนี้สาวดำก็เห็นกับตาเพราะว่า หลวง พ่อเดชพระคุณท่านหลวงปู่หลวงพ่อท่านเจ้าอาวาสหลายที่ค่ะท่านก็เล่าให้ฟัง ว่าเป็นต้นอย่างบางคนก็เอารวมกันค่ะแฟบนี่สำคัญเลยนะคะ แฟบเนี่ยกลิ่นแรงค่ะบางคนก็มีทั้งแฟบทั้งชาทั้ง กาแฟทั้งขนมนมเนยก็ยัดลงไปในถุงเดียวกันปรากฏว่าฉันไม่ได้นะคะฉันไม่ได้แม้ว่าแต่พระฉันไม่ได้ละ <laughs> คนก็กินไม่ได้นะคะเพราะว่าแฟบนี่มันแรงมาก แฟบนี่แรงมากๆนะคะสามารถ กลิ่นตลบอบอวนจับสิ่งของที่รวมกันอยู่ในถุง นะคะอยู่ในถุงของทุกอย่างที่อยู่ถุงใครถุงมันนั่นแหละค่ะแต่ว่าถ้ามีแฟบเข้าไปอยู่ในนั้นสักซองหนึ่งห่อหนึ่งเนี่ยเรียบร้อยค่ะใช้ไม่ได้นะคะ โอเคจ้ะขอให้ท่านโชคดีนะคะ